สวัสดีค่ะ ขอนำท่านเข้าสู่การสมัครสมาชิกระบบ e-training เลย สาม อันดับแรกไปที่เบราว์เซอร์เพื่อพิมพ์ user w w w e-training เลย สาม info หน้าแรกให้ท่านเลือกเมนูภาษาไทยมุมบนด้านซ้ายมือ จากนั้นเลือกสมัครสมาชิก ชื่อผู้ใช้เป็นภาษาอังกฤษ จากนั้นสร้างรหัสผ่านเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษ หรือตัวเลขจำนวน แปด ตัว พิมพ์อีเมล address พิมพ์อีเมล address อีกครั้ง พิมพ์ชื่อเป็นภาษาไทย นามสกุลภาษาไทย จังหวัดและประเทศที่ท่านอาศัยอยู่ จากนั้นกดปุ่มสร้าง Account ใหม่ จากนั้นให้ท่านเปิดอีเมล address ที่ได้สมัครไว้ ไปที่กล่องจดหมาย เพื่อตรวจสอบข้อความจากระบบ e-training เพื่อยืนยันตัวตน หากไม่พบข้อความให้ท่านไปที่กล่องอีเมลขยะ เพื่อเข้าไปยืนยันตัวตนตามลิงก์ที่ได้รับ จากนั้นท่านจะพบข้อความยืนยันการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว หากไม่พบข้อความจากระบบ e-training ขอให้ท่านรอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อให้ผู้ดูแลระบบกดรับยืนยันการสมัครของท่านก่อน จึงจะเข้าเรียนได้ เมื่อท่านได้รับการยืนยันให้เป็นสมาชิกแล้ว ให้ท่านเลือกเข้าสู่ระบบ พิมพ์ชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านตามที่ได้สมัครไว้ หากท่านต้องการแก้ไขข้อมูลส่วนตัว สามารถทำได้โดย คลิก เลือกแถบเมนูบนด้านขวามือ เลือกประวัติส่วนตัว เลือกแก้ไขข้อมูลส่วนตัว หรือเพิ่มรูปภาพประจำตัว โดยเลือกที่ปุ่ม Add เลือก Upload File เลือกไฟล์รูปภาพจากคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์ จากนั้นเลือก Upload this file เลือกอัปเดตประวัติส่วนตัว การเข้าเรียนระบบ e-training เลย สาม เลือกที่รายวิชาทั้งหมด เลือกรายวิชาที่ท่านสนใจ เลือก Enroll Me เลือกแนะนำบทเรียนเพื่อศึกษาเงื่อนไขและการแนะนำบทเรียน ทำแบบทดสอบก่อนการอบรม ซึ่งสามารถทำได้เพียงหนึ่งครั้ง ดังนั้นขอให้ท่านตรวจสอบความถูกต้องก่อนยืนยันส่งแบบทดสอบ ศึกษาบทเรียนให้จบตามเวลาที่กำหนด และทำแบบทดสอบท้ายบทเรียนให้ครบทุกหน่วยการเรียนรู้ จากนั้นทำแบบทดสอบภาคความรู้หลังการอบรมให้เรียบร้อย โดยให้ผ่านเกณฑ์การประเมินที่กำหนด และทำแบบประเมินความพึงพอใจหลังการอบรม จึงจะสามารถพิมพ์เกียรติบัตรได้